หากคนรักของเราจากไป เราอาจสูญเสียเรื่องราวรอบตัวของคนคนนั้นไปด้วยครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งครับที่ชื่อว่าพวกผู้ชายที่คนรักจากไป โดยเป็นหนึ่งในเจ็ดเรื่องสั้นในชุดหนังสือของ Haruki Murakami ที่ชื่อว่า Men Without Women ครับ โดยเรื่องสั้นเรื่องนี้ครับ เปิดมาเนี่ยเขาก็จะพูดถึงพระเอกครับ พระเอกของเราเนี่ยกำลังหลับไปแล้วครับ แต่ว่าในช่วงยามดึกก็จะมีเสียงโทรศัพท์ที่โทรมาตอนช่วงตีหนึ่งปลุกให้เขาตื่นครับ ซึ่งในเสียงปลายสายเนี่ยก็เป็นเสียงผู้ชายคนหนึ่งครับที่มีเสียงทุ้มต่ำ โดยเสียงผู้ชายคนนี้ครับเขาก็แจ้งว่าผู้หญิงคนหนึ่งได้หายตัวไปจากโลกใบนี้ชั่วนิรันดร์ และเพราะอะไรเขาต้องโทรมาหาพระเอกครับ ซึ่งเจ้าของเสียงเนี่ยก็คือเป็นสามีของผู้หญิงคนนั้นครับ โดยภรรยาของเขาเนี่ยฆ่าตัวตายไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ที่เขาต้องโทรแจ้งพระเอกเนี่ยเพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นอดีตคนรักของภรรยาของเขาครับ พระเอกเองเนี่ยก็ตกใจครับ ในขณะเดียวกันเขาก็งงเหมือนกันว่าเพราะอะไรสามีเขาต้องโทรบอกเขาครับ หรือว่าภรรยาของเขาเนี่ยเคยบอกเรื่องราวที่เคยคบกับเขามาก่อน ให้กับสามีเขาฟังครับ เรื่องราวเนี่ยอาจจะมีความงงอยู่บ้างครับ ที่เขาต้องโทรมาบอกหาพระเอก แต่ในขณะเดียวกันมันก็ย้อนความทำให้พระเอกเนี่ยได้นึกเรื่องราวเกี่ยวกับความทรงจำที่เขามีต่อผู้หญิงคนนี้ครับ ซึ่งแม้ว่าเขาจะงงนิดหน่อยครับว่าทำไมเนี่ยสามีเขาต้องโทรมาบอกเขาด้วย ในขณะเดียวกันเรื่องราวเนี่ยก็พาพระเอกแล้วก็เราเราผู้อ่านเนี่ยไปพบกับความทรงจำที่เขาได้มีต่อนางเอกครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยหลังจากนี้อาจจะมีการสปอยเนื้อเรื่องบางส่วนครับ ใครที่ต้องการที่จะฟังเนื้อเรื่องไปพร้อมๆกัน สามารถที่จะฟังในคลิปนี้ได้เลยครับ หรือว่าใครเนี่ยต้องการที่จะเปิดประสบการณ์การอ่านเรื่องสั้นเรื่องนี้ด้วยตัวเอง สามารถกดข้ามบางส่วนของคลิปไปได้ครับ ก่อนที่จะไปถึงส่วนต่อไปเนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรานิดนึงนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะไปสู่ในส่วนต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ พระเอกเนี่ยเขาก็จำความได้ครับว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าเอ็ม ซึ่งเขาเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะเจอเอ็มเนี่ยตอนอายุ สิบสี่ ปีครับ เขาเนี่ยจำได้ลางๆครับว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นชั่วโมงเรียนชีววิทยาครับ เขาก็ย้อนความทรงจำว่าตอนนั้นเนี่ยคุณครูกำลังสอนเรื่องแอมโมไนต์ปลาซีลาแคนอะไรเทือกนี้แหละครับ ซึ่งเธอเนี่ยนั่งอยู่ข้างพระเอกของเราครับ โดยพระเอกเนี่ยเขาก็ลืมยางลบครับ เขาก็เลยบอกว่าขอยืมยางลบหน่อยได้ไหม ซึ่งนางเอกของเราเนี่ยก็หักยางลบแบ่งครึ่งให้กับพระเอกด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ตอนนั้นแหละครับ พระเอกของเราเนี่ยก็ตกหลุมรักเธอในชั่วพริบตาจริงๆ เขานิยามว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาเลย วินาทีนั้นเราบอกได้อย่างเต็มปากครับว่าพระเอกของเราเนี่ยตกหลุมรักนางเอกเข้าให้แล้วครับ เรื่องราวพระเอกเนี่ยที่จำได้พระเอกคงไม่ได้ชอบการเรียนชีววิทยาแอมโมไนต์ปลาซีลาแคนอะไรแบบนี้หรอกครับ แต่ที่เขาจำเรื่องราวเหล่านี้ได้ก็เพราะนางเอกครับ เรื่องราวเหล่านี้ผูกโยงอยู่กับตัวของนางเอกทำให้พระเอกสามารถจำเรื่องราวที่เป็นบริบทรอบข้างเหล่านั้นได้ครับ เนื้อเรื่องเนี่ยพาไปพบกับเรื่องราวต่างๆ เช่นนางเอกเนี่ยเขาก็ชอบฟังเพลงที่มักจะเปิดในลิฟต์ครับ เป็นเพลงบางอย่างที่เขามักจะได้ยินแล้วทำให้เขานึกถึงเธอครับ รวมถึงเนี่ยก็จะมีหลายๆอย่างที่เนื้อเรื่องจะพาเราไปพบกับเรื่องราวที่ทำให้นึกถึงว่าพระเอกเคยมีความทรงจำร่วมกับนางเอกอย่างไรบ้าง ที่พระเอกจำความได้เนี่ยเขาเคยมีช่วงเวลาที่ได้คบกับเอ็มด้วย ซึ่งเรื่องราวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองปี โดยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลิกรากันไปครับ พระเอกเนี่ยเคยพูดถึงเรื่องราวที่เขา เลิกราไปกับเอ็มครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะเก็บเศษเสี้ยวของเธอจากหลายที่ และจากหลายคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แต่แน่นอนนั่นเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวไม่ว่าจะรวบรวมได้เยอะแค่ไหนเศษเสี้ยวก็คือเศษเสี้ยวแกนกลางของเธอหนีหายไปราวกับภาพลวงตาอยู่เสมอสิ่งเหล่านี้ได้สะท้อนครับว่าความทรงจำที่พระเอกมีต่อนางเอกนั้นยังมีอยู่ครับแต่ว่าเขาพยายามที่จะรวบรวมสิ่งต่างๆไม่รู้ว่าเศษเสี้ยวนั้นหมายถึงอะไรครับแต่มันคือบางส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของนางเอกแต่เขาก็ตระหนักรู้เองครับว่าแกนกลางหรือว่าสิ่งที่เรียกได้ว่าใจกลางของนางเอกเลยเนี่ยได้หนีหายไปแล้วที่เขาไม่สามารถที่จะพากลับมาได้เหมือนเดิมครับ เรื่องราวเนี่ยก็จะพาไปเรื่อยๆครับช่วงเวลาที่เขาเนี่ยมีต่อนางเอกมุมมองที่เขามีต่อนางเอกอะไรประมาณนี้ครับ จนกระทั่งเนี่ยเขาก็ได้กลับมาสู่ในโลกความเป็นจริงที่ต้องยอมรับครับว่าเขาอาจจะไม่สามารถที่จะพาผู้หญิงคนนั้นกลับมาได้แล้วครับโดยมันมีใจความหนึ่งครับที่เขาพูดว่าการสูญเสียผู้หญิงหนึ่งคนมันเป็นเช่นนั้น และในบางครั้งการสูญเสียผู้หญิงหนึ่งคนยังหมายถึงการสูญเสียผู้หญิงทั้งหมดด้วยพวกเรากลายเป็นพวกผู้ชายที่คนรักจากไปเช่นนี้พวกเราจะสูญเสียเพอร์ซี่เฟตฟรองซิตเลและหนึ่งศูนย์หนึ่งสตริง สูญเสียแอมโมไนท์กับปลาซีลาแคนแน่นอนพวกเราสูญเสียแผ่นหลังอันมีเสน่ห์ของเธอคนรักไปด้วยเราได้เห็นจากประโยคที่พระเอกได้เรียบเรียงมาครับทำให้เราได้เห็นว่าการที่พระเอกได้สูญเสียผู้หญิงคนหนึ่งในชีวิตไปมันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเหมือนอาจจะสูญเสียผู้หญิงทั้งหมดไปด้วยและเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของผู้ชายบางส่วนที่ได้สูญเสียคนรักไป ซึ่งเขาได้สูญเสียบทเพลงบางอย่างไปพร้อมกับผู้หญิงที่เขาสูญเสียไปด้วยเขาได้สูญเสียความทรงจำบางส่วนที่พอถ้าเขานึกถึงเขาต้องนึกถึงผู้หญิงคนนี้แน่ๆคือแอมโมไนท์กับปลาซิลาแคน ซึ่งในเนื้อเรื่องครับเขาก็ยังได้พูดถึงยูนิคอร์นโดยมีใจความบางส่วนพูดว่าทุกครั้งที่ผมเดินผ่านหน้ารูปปั้นยูนิคอร์นผมจะนั่งลงตรงนั้นสักพักและครุ่นคิดถึงเรื่องของพวกผู้ชายที่คนรักจากไป ทำไมถึงต้องเป็นสถานที่ตรงนั้นทำไมต้องเป็นยูนิคอร์นไม่แน่บางทียูนิคอร์นตัวนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของพวกผู้ชายที่คนรักจากไปเพราะเท่าที่ผ่านมาพระเอกเองก็ยังไม่เคยเห็นคู่รักของยูนิคอร์นเลยเขาเป็นเขาแน่นอนปกติก็อยู่เพียงลำพังโดดเดี่ยวชูเขาอันแหลมคมพุ่งตรงสู่ท้องฟ้าพวกเราน่าจะถือว่ามันเป็นตัวแทนของพวกผู้ชายที่คนรักจากไปเป็นสัญลักษณ์แห่งความโดดเดี่ยวที่พวกเราแบกไว้อยู่พวกเราควรจะติดเข็มกลัดที่ทำเป็นรูปยูนิคอร์นตรงหน้าอกหรือหมวกและเดินขบวนพาเหรดไปตามท้องถนนทั่วโลกอย่างเงียบๆไม่มีทั้งดนตรีไม่มีทั้งธงไม่มีทั้งกระดาษโปรยมันทำให้เราได้เปรียบเทียบและได้เห็นว่าสิ่งที่ผู้แต่งต้องการบอกครับคือยูนิคอร์นยูนิคอร์นคือสัญลักษณ์ของพวกผู้ชายที่คนรักจากไปยูนิคอร์นไม่มีคู่โดยเขาไม่เคยเห็นคู่รักของยูนิคอร์นเลยและยูนิคอร์นอาจจะเป็น symbol หรือสัญลักษณ์ที่พระเอกนั้นเอาเป็นที่ยึดเหนี่ยวว่าเขาอาจจะเป็นเหมือนกับยูนิคอร์นก็ได้และเขาก็ได้ปิดท้ายในบางส่วนของอีกหน้าหนึ่งครับว่า แล้วก็แน่นอนว่ามียูนิคอร์นที่ชูเขาขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างโดดเดี่ยวตรงข้างน้ำพุ โดยในช่วงท้ายเล่มครับแน่นอนว่าเราเห็นความรู้สึกของพระเอกว่าเขาเนี่ยอยู่ในหนึ่งในฐานะของพวกผู้ชายที่เขารักจากไป แม้ว่าเขาจะต้องเจ็บปวด แม้ว่าเขาจะต้องเศร้าในการที่จะต้องคิดถึงเรื่องราวเหล่านี้ แต่เขาก็ยังคงอวยพรและขอให้ผู้หญิงที่เขาเคยเจอโดยเฉพาะอย่างยิ่งนางเอกครับ มีชีวิตอยู่อย่างสุขสงบและสบายใจไปพร้อมกับดนตรีในลิฟต์ที่มีชีวิตอมตะตลอดกาลที่นั่นครับ และนี่คือบางส่วนจากเรื่องสั้นพวกผู้ชายที่คนรักจากไปจากหนังสือ Men Without Women ครับ ใครเคยอ่านเรื่องสั้นเรื่องนี้หรือว่าฟังคลิปนี้จบ อยากจะให้ช่วยกันคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ และหากใครชอบคลิปนี้อยากให้ช่วยกันกดไลค์กดติดตาม กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสำคัญของพวกเราครับ และสามารถที่จะเป็นกำลังใจกับพวกเราได้ด้วย และสำหรับวันนี้ช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผม คงลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ